คลิปนี้เรามาดูวิธีการแอดเพื่อนไลน์กันนะครับ ว่าทำยังไงบ้าง ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ เลยนะครับ กดเข้าไปเลย ดูข้างบนฝาบวกนะครับ ที่เป็นรูปรูปคนแล้วก็มีเครื่องหมายบวกนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ เห็นข้างบนไหมครับ มีทั้งค้นหา คิว อาร์ Code และการเชิญนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะแอดไลน์หรือเพิ่มเพื่อนด้วยวิธีการตรงนี้นะครับ เรากดไปที่ค้นหานะครับ ที่ค้นหาก็คือเราสามารถที่จะค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์ ของเขานะครับ หรือ เรารู้เบอร์โทรเขา เราก็สามารถที่จะใส่เบอร์โทรเขาเพื่อที่จะแอดไลน์นะครับ วิธีการที่สองก็เข้าไปที่เดิมนะครับ ที่ คิว อาร์ Code อันนี้ก็คือเราสมมุติว่าเครื่องเราใกล้กันนะครับ เราก็สามารถที่สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้นะครับ หรือ เราอันนี้คือ คิว อาร์ Code ของเราให้คนอื่นสแกนก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ การสแกน คิว อาร์ Code เพื่อแอดไลน์นะครับ อันที่สามก็คือการเชิญ การเชิญนี้ก็คือ นอกจาก ไอ ดี นอกจากเบอร์โทร นอกจาก คิว อาร์ Code แล้ว เรายังสามารถที่จะเชิญด้วยลิงก์ไลน์นะครับ การทำลิงก์ไลน์มีวิธีการทำดังนี้นะครับ อันแรกเลยนะครับ ให้เข้าไปที่บวกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ เอส เอ็ม เอส นะครับ แล้วเราหารายชื่อมาสักคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่มีคำว่าไลน์อยู่ข้างหลังนะครับ ไม่มีคำว่าไลน์เขียวๆนะครับ ผม เลือกคนนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือไม่มีลายเขียวๆอยู่ด้านหลังชื่อเขานะครับ แล้วเราไปกดตรงเชิญนะครับ แล้วเรามากดตกลง อันนี้ก็คือจะเป็น ลิงก์ไลน์เรานะครับ สมมุติว่าเราค้าขาย เราสามารถที่เอาลิงก์ไลน์นี่ไปลงในโซเชียล แล้วเขาก็สามารถที่จะกดลิงก์ไลน์นี้มาเพิ่มเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการทำนะครับ เราอย่าเพิ่งส่งให้เขานะครับ เราได้ เราก็ปี้โดยการเลือกนะครับ แล้วก็คุม คุมแล้วก็เราก็ คัดลอกไปเลยนะครับ เราจะเอาไปไว้ที่ไหน เอาไว้ในไลน์ชั่วคราวก่อน หรือไว้ที่ไหนก็ได้ แต่เราจะกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้คือการส่งให้เพื่อนเลยนะครับ เราที่เราเข้ามาตรงนี้ก็เพื่อที่จะเอาลิงก์ไลน์อย่างเดียวนะครับ เราไม่ต้องการที่จะส่งให้เพื่อนจริงๆนะครับ อันนี้คือแล้วเราก็กดยกเลิกข้างบนไปเลยนะครับ เมื่อเราได้ลิงก์ไลน์ตรงนี้แล้วนะครับ ลิงก์ไลน์ ดังกล่าวเราอาจจะมาเก็บใน Keep Memo ของเรานะครับ เราอาจจะเขียนไว้หน่อย อันนี้คือเราก็ได้ลิงก์ไลน์แล้วนะครับ สรุปนะครับ การที่เราจะ add เพื่อนหรือเพิ่มเพื่อนไลน์กันนะครับ มี สี่ วิธีการนะครับ ก็คือเพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ สอง เพิ่มด้วยเบอร์โทร สาม เพิ่มด้วย คิว อาร์ Code และ สี่ ก็คือเพิ่มด้วยลิงก์ไลน์ก็คือตัวนี้เองนะครับ ซึ่งผมได้บอกวิธีการทำไปแล้วนะครับ ขอเพิ่มวิธีการเพิ่มเพื่อนไลน์อีกหนึ่งวิธีการนะครับ เป็นวิธีการที่ ห้า ก็คือการส่งรายชื่อติดต่อนะครับ สมมุติว่าเรามีรายชื่อคนติดต่อคนนั้นอยู่ และเพื่อนอยากจะได้ เราก็สามารถที่ส่งได้ หรือเราขอจากเพื่อนว่าเออเรายังไม่มีเพื่อนคนนี้นะ มีมีรายชื่อติดต่อไหม ส่งมาให้เราหน่อย อันนี้ก็คือการเพิ่มอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เราอาจจะเข้าไปที่ แชทนะครับ สมมุติว่าเราจะส่งรายชื่อผู้ติดต่อคนหนึ่งนะครับ ไปให้คนคนนี้นะครับ เราทำยังไง ให้ไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วให้กดที่เพื่อนนะครับ แล้วก็กดที่เพื่อนไลน์นะครับ เราก็หาเพื่อนที่จะส่งคนไหนไปให้นะครับ ผมจะส่งคนนี้ไปให้นะครับ ติ๊กตรงข้างหน้าเขาเลยนะครับ แล้วก็แชร์ อ่าเมื่อ เมื่อผมส่งไปให้เขาแล้วนะครับ เขาก็สามารถที่คลิกตรงนี้เพิ่มเพื่อนได้เลย อันนี้คือเป็นวิธีการที่ห้านะครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ขอบคุณมากครับ